ไม่มีสูตรหรอกป้าก็ทำของป้าบ้านๆนี่แหละป้าก็คิดว่าป้าทำก่อนในนครชัยศรีนะไก่ทอดเกลือ ป้าก็ลองทำกินเองแต่ก่อนทำเป็นไก่ย่างไก่ย่างมันย่างไม่ได้ไงเพราะว่าขายคนเดียวย่างมันไม่ทันอ่ะก็เลยเอาเป็นทอดเกลือดีกว่าก็มี ไก่ทอดเกลือสามชั้นทอดน้ำปลาหมูแดดแล้วก็มีลาบปลาดุกต้มแซ่บลาบน้ำตกคอหมูย่างพวกยำวุ้นเส้นยำมาม่าต้มยำรวมต้มแซ่บตีนไก่ต้มแซ่บอย่างน้ำตาลน้ำมะนาวน้ำปลาเนี่ยเดิมๆเลยจะไม่ใช้ของที่ว่าถูกลงขายดีแล้วเอาของถูกมาใช้ไม่เอาคิดว่าจะทำไงให้มันอร่อยขึ้นลูกค้าจะได้ติดเยอะๆอย่างเงี้ยลูกค้าล่ะก็เดิมๆเก่าๆก็กลับมาเหมือนเดิมแต่ตอนสมัยก่อนโอ้โหลูกค้าเต็มร้านเลยอะขนาดช่วงโควิดอะยังขายดีเลยอะร้านยายเพิงครกทองสองสมัยปกติเปิดทุกวันนะ10 โมงเช้าถึง4 โมงเย็นมีธุระถึงจะหยุดแต่วันหยุดประจำไม่มีตรงนี้เขาเรียกขุนแก้วอะอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมถ้าลูกค้าจะมาเปิดแมปมาได้เลยนะคะ